จากโจทย์นะถามสั้นๆเลยว่าสี่เหลี่ยม A B C D มีพื้นที่เท่าไหร่ นะแล้วก็มองเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปนะครับ เนี่ยพื้นที่ทั้งหมดก็จะมาบวกกันเนี่ยพื้นที่หนึ่งบวกกับพื้นที่สอง พื้นที่หนึ่งนะครับก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณด้านประกอบมุมฉาก หรือคูณฐานคูณสูงก็ได้นะครับ ด้านนี้ยังไม่รู้นะสมมติเป็น y แล้วกัน นะก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ x บวกสิบเจ็ดคูณ y ส่วนรูปสองนะครับก็มองนี้เป็นด้านประกอบมุมฉาก ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ x ลบสี่คูณ y เราก็ต้องหา x หา y มาให้ได้นะ ก็ใช้ความรู้เรื่องพีทาโกรัสนะเนี่ยมีสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับหารูปหนึ่งก่อน เอา y แล้วกันนะ y กำลังสองจะเท่ากับ ก็เอาด้านยาวสุดเนี่ยตรงข้ามฉากนะครับกำลังสองลบอีกด้านหนึ่งกำลังสองเนี่ยก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ บวกแปดกำลังสองลบ x บวกสิบเจ็ดกำลังสอง ส่วนรูปสองนะครับเหมือนกัน y กำลังสองก็จะเท่ากับเนี่ยด้านยาวสุด เนี่ยตรงข้ามฉากนะครับกำลังสองลบกับอีกด้านหนึ่งกำลังสอง ตัวนี้เป็น y กำลังสองเหมือนกันนะอ่ะพอนเขียนเท่ากับต่อไปเลย สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งกำลังสอง นะแล้วก็ลบด้วย x ลบสี่กำลังสอง นะแล้วก็จากการแก้สมการนี้นะครับเนี่ยตัวแปรเดียวหา x ตัวนี้เป็นผลต่างกำลังสองก็ใช้สูตรนะก็คือเป็น หน้า บวกหลัง คูณด้วยหน้า ลบหลัง ตัวหน้าก็คือ สี่ เอ็กซ์ บวกแปด ตัวหลังก็คือ x บวกสิบเจ็ด ใส่ไปเลยนะครับหน้า บวกหลัง แล้วก็คูณด้วยหน้า ลบหลัง เวลาลบเนี่ยลบพหุนามนะคือลบทั้งสองพจน์เพราะกระจายลบเข้าไปก็เปลี่ยนเครื่องหมายทั้งคู่นะครับเป็นลบ x ลบสิบเจ็ด เนี่ยต้องระวังนี้นะ กระจายลบเข้าไปลบ x ลบสิบเจ็ด แล้วก็เท่ากับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยมองเป็นหน้ามองเป็นหลัง ก็เป็นหน้า บวกหลัง คูณด้วยหน้า ลบหลังเนี่ยลบหลังก็เหมือนเดิมครับลบกระจายไปเนี่ยเจอ x ได้ลบ x ลบลบสี่กลายเป็นบวกสี่เนี่ยที่ต้องระวังนะ ตรงนี้ สี่ เอ็กซ์ บวก x ห้า เอ็กซ์ แปดบวกสิบเจ็ดบวกยี่สิบห้า สี่ เอ็กซ์ ลบ x สาม เอ็กซ์ บวกแปดลบสิบเจ็ดลบเก้า สี่ เอ็กซ์ บวก x ห้า เอ็กซ์ หนึ่งลบสี่ได้ลบสาม สี่ เอ็กซ์ ลบ x ได้ สาม เอ็กซ์ หนึ่งบวกสี่บวกห้า เสร็จแล้วเราก็กระจายนะครับตัวหน้าคูณกันก็เป็น สิบห้า เอ็กซ์ กำลังสอง เสร็จแล้วใกล้ใกล้ไกลไกล ใกล้นะครับเจ็ดสิบห้า ไกลลบสี่สิบห้า เพราะได้สามสิบเนี่ยก็เป็นบวก สามสิบ x ส่วนถ้าหลังคูณกันนะครับ บวกคูณลบได้ลบยี่สิบห้าคูณเก้าได้สองสองห้า ฝั่งนี้เหมือนกันนะ ห้า x คูณ สาม x ได้ สิบห้า x กำลังสอง ใกล้ได้ลบเก้า ไกลได้บวกยี่สิบห้า เพราะได้บวกสิบหกตามด้วย x ส่วนหลังนะครับคูณกันก็ได้ลบสิบห้า ตัวนี้ย้ายไปลบนะตัดกัน สิบหกย้ายมาลบนะครับก็เหลือ สิบสี่ x สองสองห้าลบอยู่ไปบวกนะก็เป็นสองสองห้าลบสิบห้าได้สองร้อยสิบ มาต่อตรงนี้นะ สิบสี่ย้ายไปหารเนี่ยสิบสี่ไปหารสองร้อยสิบ เจ็ดตัด สองไปหารนะครับได้สิบห้า เนี่ยพอ x เป็นสิบห้านะครับเนี่ยเรามาแทนครับตรงนี้ x สิบห้า x สิบห้า จากคราวนี้เหลือ y นะครับ เดี๋ยวลองแทนสามเหลี่ยมสักรูปหนึ่งแล้วกันนะ สิบห้าลบสี่ได้สิบเอ็ด สิบห้า สี่ หกสิบบวกหนึ่งเป็นหกสิบเอ็ด ถ้าใครจำอัตราส่วนสามเหลี่ยมมุมฉากได้นะมันก็จะมีอัตราส่วนที่เป็นสิบเอ็ด หกสิบ หกสิบเอ็ดนะครับ ก็แนะนำว่าควรจำนะเนี่ยจะได้ไว ปันถ้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดกับหกสิบเอ็ดปัน y ที่เหลือก็ต้องเป็นหกสิบนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็แทน y ด้วยหกสิบ หกสิบ ส่วนถ้าใครจำไม่ได้ก็ใช้พีทาโกรัสตามปกตินะครับ หรือไม่ก็หา y จากตรงนี้ก็ได้เนี่ยคู่นี้ก็ได้หรือคู่นี้ก็ได้เรารู้ x แล้วนี่เราก็แทน x เข้าไปเนี่ย x สิบห้า แทนไปเสร็จได้เท่าไหร่ก็เป็น y กำลังสองก็หา y นะแต่ถ้าแนะนำก็ควรจำอัตราส่วนชุดนี้ให้ได้นะครับ หรือถ้าชุดนี้ได้ไหมลองดูสิแทน x สิบห้า นะสิบห้าแทนไปได้ หกสิบแปด สิบห้าบวกสิบเจ็ดได้สามสิบสอง นะอัตราส่วนนะครับลองดูนะสามสิบสอง อ่ะต่ออะไรไม่รู้ยาวสุดหกสิบแปด เนี่ยเอา สี่หารได้นะครับเนี่ยหารสี่ ได้แปด หารสี่ได้สิบเจ็ด ถ้าจำได้ก็มีอัตราส่วนแปด สิบห้า สิบเจ็ดนะครับ เมื่อกี้เราหารสี่มาเพราะตรงนี้เราก็คูณสี่คืนเพราะได้ หกสิบเนี่ยนี่ไง y คือหกสิบนะครับ ต่อไปหาต่อนะแทนไปก็หนึ่งส่วนสองคูณสิบห้าบวกสิบเจ็ด สามสิบสองคูณหกสิบ สิบห้าลบสี่ สิบเอ็ด หกสิบ ตัดนะครับสิบหก สิบหกคูณหกสิบ เก้าร้อยหกสิบ สองตัด สามสิบ สามสิบคูณสิบเอ็ด สามร้อยสามสิบ พันบวกกันได้พันสองร้อยเก้าสิบ หน่วยก็เป็นตารางหน่วยนะครับ